ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Fortnite กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็กดมาแบบโซโล่นะครับ
เราจะไปหลบตรงไหนดีอะ
ไปดูซิว่าผมจะรอดหรือเปล่า
นะ
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไปเลยแล้วกันนะครับผม ขอไปก่อนแล้วนะ รอบนี้มาคนเดียวไม่รู้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะในเกมนี้โอ้โหรู้สึกว่ามันจะมีแต่คนโหดๆแล้วนะ โอเคเรารีบลงไปเลย ลงตรงนี้แหละ ฮึบ เฮ้ยปีนอ๋อปีนไม่ได้ นะ ได้ยินเสียงแถวนี้แหละ อุ้ยรู้สึกจะมีแต่บอทนะ รู้สึกจะมีแต่บอทนะ เราขอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ยิงคนดีกว่าครับเฮ้ยหนึ่งสองสาม โอเคตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิฮัลโหล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถอยไปก่อน ถอยไปตั้งหลักก่อน มันจะมีแต่บอทเกินไปแล้วอืมอืม โอเคตาย เก็บปืน ขอยืมปืนก่อนนะ เราเจอคนนึง โดนโดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเสือกมีคนเสือกเดี๋ยวแป๊บนึง ตาย นี่กระสุนเราหมดแล้วอะ ไหนวะ ยิงเราอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เฮ้ยกระสุนหมด ลากหัวคมๆ <laughs> โอเคตายแล้ว มัน โอเคก่อนเรานี้ไม่รู้ได้ห้าสิบหรือร้อยโอ้โหได้แค่ห้าสิบนะ โอเคกระสุนกระสุนเราเก็บไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยบูสลีเหรอ โอเคตายไปซะ นี่นายมายังไงเนี่ย ทำให้เราตกใจเลยเนี่ย โอ้ โห มี sniper ด้วยอ่ะขอแล้วกันนะ แต่ก็อยากได้ bandage ไปสัก อืม โอเคเราเอา bandage ไปหนึ่ง sniper มีอยู่ห้านัด ฮึบ เฮ้ย ด้านหน้า โอเคตาย ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว โอเคตาย เฮ้ย นี่เรายิงไปหกแล้วนะ เฮ้ย นี่ไหวเหรอ ไหวเหรอ เฮ้ย ไอของสีเขียวกับสีม่วงอันไหนดีกว่าวะ ก็ไม่รู้แฮะ ขอโดบก่อน โอ้ได้แค่ห้าสิบเสียดาย เฮ้ยด้านหน้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันใจเลย ตายซะ รีโหลดแป๊บนึงเผื่อมีตัวมาอีก ว้าว นี่มัน อะไรกันนี่ โอ้ยเติมไม่ได้ ว้าว ฮึบ เราจะออกนอกวงแล้วนะ เรายังไม่เจอใครเลย อืม ตอนนี้ผู้เล่นเหลืออู้เหลือเหลือเหลือตั้งยี่สิบห้าคนนะ แล้วเขาไปอยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ยมีเสียง มีเสียงปืนด้านหน้าโอเคเราตามเสียงปืนไปเลยครับ ได้ยิงแน่นอน เฮ้บ อยู่ไหนเอ่ย โอ้นี่ไงนี่ไง โอเค ตายครับ เหลืออีกตัวหนึ่งนะเหมือนเขากำลังยิงกับใครอยู่ อยู่ไหนวะ เขายิงกับใครอยู่อ่ะทำไมเราไม่เห็นเลยอ่ะ วิ่งห่างคนไปเรื่อยตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่แค่สิบแปดคนนะครับโอ้โหเรามาไกลขนาดนี้เลย เฮ้ย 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 เสียงอะไร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยยิงไม่โดนเลย ตาย ตายท้า เฮ้ยอะไรอะใครอะ ใครวิ่งไปน่ะ ขอ reload ไว้ reload ไว้ ตามครับอย่างนี้เราต้องตามเช็คบิลครับ ไม่ได้นะวิ่งผ่านหน้าเราไม่ได้นะ อุ้ยยิงไม่โดน อุ้ยไม่โดนเฮ้ยอีกตัวตัวหนึ่ง อุ้ยกระสุนหมด อุ๊บโอ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครเนี่ย โอ้ยกระสุนหมดอีกโอ้โหตายแล้ว โอเคอย่างนี้ต้องยัดเลยอย่างนี้ต้องยัดเลย เราต้อง เราต้องไปเข้าวงแล้ว ไม่งั้นเราตายแน่ ตายหรือเปล่า ฮึบ โอเคตาย ฮึบ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน เอ็งช่วยใจเย็นกับเราก่อนได้ไหม ฮึบ ฮึบ อยู่ไหนเอ่ย โอเคเราขอ อยู่ข้างในวงตรงนี้ก่อนแล้วกัน เขาไปไหนแล้วอ่ะ ฮึบ ขึ้นมาดูก่อนนะ อ๋อนู่นไงนู่นไง อุ้ยกระสุนหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหน้าหลังยิงหมดอุ้ยอุ้ยเราขอ เก็บตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไหนละ โอเคตัวนี้ตาย ยังเหลือฝั่งนู้นนะข้างล่างข้างล่าง ขอ หาที่ที่ปลอดภัยก่อนนะอุ้ย โอ้ยตกลงมา ตัวข้างหลังเขาจะตามเรามาหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไป ลุยตรงนี้ก่อนเลยกันเลยแล้วกันไป นู่นไง โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค โดนสักที เดี๋ยวนะใครมันยิงเราวะด้านซ้ายเนี่ย เฮ้ย งี้ลุยแล้วกัน ขอลุยเลยแล้วกัน เฮ้ย เขายิงกันอยู่ไหนวะ ข้าง <laughs> หน้าเราเนี่ย นี่ไงตายซะ อยู่ไหนเอ่ยอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยข้างหน้า โอเคตาย เฮ้ยลูกซองนี้โคตรแรงอ่ะ โอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยกับลูกซองเนี่ย เหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียว เขาอยู่ไหนนะ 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 เขาจะไปอยู่ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไงข้างหน้านี่ไง โอเคเกาะแตกแล้วก็ตายไปซะ วู้ <laughs> ยังยังแบบที่หนึ่งอยู่ครับ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม